ทุกที่สองสมบูรณ์สีสวยนะครับทุกที่สอง อ่ะีจบ๊ายบายพี่โจเจอกันบายบายลุงประยุทธ์ลงประยุท์นะคะบบเจอกันใหม่นะคะลุงนะพี่แนนโอเคลูกสาวหรือน้อง ลูกสาวหรือน้อง,กกงอ๋เอเนื้อผิวเนื้อผิว